สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านหนองผักบุ้ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง วันนี้โรงเรียนบ้านหนองผักบุ้ง ขอแนะนำโครงการของเราที่มีชื่อว่า โครงการเด็กไทยไม่กินหวาน ซึ่งทางโรงเรียนได้มุ่งเน้นส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้กับนักเรียนทุกคน โดยเน้นลดการบริโภคน้ำตาล และส่งเสริมพฤติกรรมการกินที่เหมาะสม เพื่อให้เด็กๆ เติบโต แข็งแรง มีสุขภาพที่ดี ทั้งร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์ กิจกรรมอ่อนหวาน โรงเรียนกำหนดเป็นวันอังคารของทุกสัปดาห์ โดยไม่มีการจำหน่ายขนม น้ำหวาน และไอศกรีม โรงเรียนปลอดน้ำอัดลม ขนมกรุบกรอบ เน้นการรับประทานผัก ผลไม้ ดื่มน้ำเปล่า ไม่อ้วน ฟันไม่ผุ และสุขภาพแข็งแรง ไม่มีเครื่องปรุง ไม่เติมน้ำตาล ไม่ปรุงเพิ่ม ปรุงสำเร็จ อร่อยตั้งแต่ในหม้อ มีระดับความหวานไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ การแปรงฟันแบบแห้ง มีการตรวจความสะอาดของช่องปากหลังแปรงฟัน อุปกรณ์การแปรงฟันครบถ้วนพร้อมใช้งาน นักเรียนแปรงฟันครบทุกคนหลังรับประทานอาหารมื้อเที่ยง กิจกรรมรณรงค์ลดน้ำหนัก เด็กภาวะโภชนาการเกินเกณฑ์ โดยการออกกำลังกายหลังเข้าแถวเคารพธงชาติ ส่งเสริมการเล่นกีฬา มีอุปกรณ์กีฬาพร้อมเพรียง เด็กที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ จะมีการเสริมไข่ต้มในมื้อเช้าคนละหนึ่งฟอง เสริมโภชนาการให้กับนักเรียนทุกคน ด้วยการดำเนินโครงการจัดทำอาหารเช้า ให้กับนักเรียนที่ไม่ได้รับประทานอาหารเช้ามาจากบ้าน เพื่อให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนก่อนเข้าเรียน มีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง เป็นประจำทุกเดือน เพื่อคำนวณค่าดัชนี บี เอ็ม ไอ เพื่อสุขภาพที่ดี แข็งแรง และสมส่วนตามวัย